โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือจะเป็นผู้ดูหรือเป็นผู้ฟังก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมในรายการ OPTV นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะมิสเตอร์ทีม OT นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างรถเนี่ยครับ คันนี้เลย คันนี้เลยมันเป็นรุ่นแบบไงอะรุ่นแบบโบราณอะมันมีรถโบราณเนี่ย รุ่นนี้เลยที่มันแบบ มีท่ออยู่ตรงเนี้ยสุดยอดคุณผู้ชมขับเข้าไปขี่ได้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวอ้าวเฮ้ยรถไฟกูหาย เอ้ยช่างแม่งเลยโอเคนะคุณผู้ชม มีเครื่องด้านหน้านะคุณผู้ชม จากนั้นก็มีเครื่องด้านหลังนี่ครับเมื่ออันนี้ก็ผมเคย สอนทำไปแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว ก็ถ้าใครยังไม่รู้อยากทำหรือว่ายังไม่รู้ว่าทำไงก็สามารถกดไปดูคลิปเก่าของผมได้นะครับ โอเคเรามาพูดถึงรถคันนี้กันดีกว่า การทำไม่ยากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอปรับเป็นมีมือกัน โอเค มาก่อน โอเคครับไม่ยากนะคุณผู้ชม สิ่งแรกที่ต้องเตรียมก็คือ เดี๋ยวกดไปหน้านี้ นี่ครับคันโยกไอที่มันโยกมาแล้วก็ นี่ครับเนเมเซอร์นี่ครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็ ไหนอะไรวะลืม ใช่ โอเค แล้วก็บล็อกครับคุณผู้ชมจะบล็อกอะไรก็ได้ผมจะเป็นบล็อกสี ส้ม โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับสีส้มโอเคประมาณนี้ แล้วก็ ของสำคัญเลยเอากดผิด โอเคก็เป็นบล็อกถ่านนะเพราะเพื่อเป็นล้อนะ เป็นโอเคประมาณนี้นี่ครับใส่ล้อเข้าไปนะคุณผู้ชม แบบ อย่างนี้ครับห่างกันนะครับ1 2 3นะห่างกัน3นะครับใส่นะครับ โอเคครับห่างกัน3ใส่นะครับ แล้วก็ห่าง1 2 3นะครับใส่ช่องที่4ครับนี่ครับ แล้วห่างกัน3ใส่ช่องใส่ช่องนี้ครับ โอเคให้มันได้เป็นแบบนี้ครับรูปร่างมันโอเคนะครับ จากนั้นก็เอาอันนี้มาใส่ครับเนี่ยครับเครื่องโยกแล้วก็ ใส่นี่ครับ ที่ทำกับดักเข้าไป นี่ครับโอเคนะครับคุณผู้ชม จากนั้นก็ด้านหลังก็ทำเหมือนกันนะคุณผู้ชมเอานี่ใส่เข้าไปครับแล้วก็เอา คันโยกมาใส่โอเค โอเคคุณผู้ชมมันก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม จากนั้นคุณก็เอา ที่มันไม่ติดไฟอะที่มันเหมือน กดได้เนี่ยเหมือนเกียร์ เฮ้ยต้องหันหน้าไปทางนี้ นี่โอเคให้มันเหมือนเกียร์ครับคุณผู้ชม อ้าว โอเคครับตรงนี้ให้ใส่เป็นติดไฟครับคุณผู้ชม หันหน้าผิดอีกแล้ว โอเคครับนี่ครับมันเหมือนจะติดเครื่องเลยโอ้ไฟแลบเลย ประมาณนี้ โอเคนะคุณผู้ชมจากนั้นนะครับเราก็เอาบล็อกนะครับ ใส่เข้าตรงนี้เลย ใส่เข้าตรงนี้ โอเคครับ จากนั้นคุณก็เอาบล็อกเคสีส้มใส่ตรงนี้ ตรงนี้ครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้อย่างนี้ครับคุณผู้ชม โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เอาอุปกรณ์ต่อไปกันเลย ก็มีอยู่ว่า รั้วครับคุณผู้ชม แล้วก็ นะครับ แล้วก็นี่ครับ แล้วก็ บล็อกเคสีน้ำเงิน บล็อกอันนี้ lapis แล้วก็ อะไรอีกเนาะ ประมาณนี้แหละ โอเคครับคุณผู้ชม จากนั้นคุณผู้ชม อ๋อ รู้แล้ว ขาดอะไร เห็นได้เลย เห็นได้เลย โอเคครับคุณผู้ชม จากนั้นก็เอารั้วนำมาใส่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม นี่ครับ ใส่เข้าไปเลย จากนั้นเรายังเพิ่งค่อย เราค่อยตกแต่งทีหลังแล้วกันนะครับ โอเคครับ จากนั้นเรามาถึงเรื่องหลังคากันเลย เราใส่ตรงนี้หนึ่งครับ ใส่ตรงนี้หนึ่งครับ ใส่ตรงนี้หนึ่งครับ ใส่ตรงนี้หนึ่ง อุ้ย มืดแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อน เพื่อให้เห็นแบบชัดๆ ไม่ต้องตกใจเมื่อกี้เสียงอะไร เสียง NPC เล่นน้ำกัน ดังมาก ไอ้บ้าเอ้ย นี่ก็คือคฤหาสน์ของผมที่ผมสร้างเล่นๆนะคุณผู้ชมนี่ ไม่ต้องไปสนใจ เอาเลย เล่นเลยไม่ได้ไง โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นที่เล่นน้ำ NPC โคตรดัง โอเคนะครับ ใส่สี่มุมแล้วใช่ไหม อย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไป ใส่อีกครั้งครับ คุณถามมาว่าถ้าไม่ใส่บล็อกนี้จะใส่บล็อกอะไรได้ แล้วแต่คุณเลย แต่ขอให้เป็น slab นะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม วันนี้นั่งเล่นแหละ ได้ยินเสียงเพลงนั่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เจาะรูไว้นะคุณผู้ชม เฮ้ย ลืมอะไรบางอย่างปะ ผมรู้ ผมลืมอะไร เดี๋ยวค่อยไปทำ โอเคครับ ใส่ภาพตรงนี้สองอันนะครับ แล้วก็ใส่ที่ล้อสี่ข้างเลยคุณผู้ชม แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ สองอัน โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ล้ออีกสองข้าง โอเค แบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ก็จะได้แบบนี้นะคุณผู้ชม จากนั้นให้เราทำการเอาบล็อก อะไรนะ อะไรนะ redstone ใส่เข้าไปในรูป โอเค นี่ครับ สองอัน แล้วก็เอาบล็อก lapis เข้าไปในตรงนี้ครับคุณผู้ชม ใส่ตรงล้อ มันเป็นสีที่ตัดกับ อะไรอะ ยางครับคุณผู้ชม ที่เราลืมก็คือ <laughs> นี่ครับ เหี่ยว ลืมได้ไงเนี่ย ของสำคัญนั่นเนี่ย ที่นั่งเนี่ย โอเคครับ ใช้รางรถไฟหนึ่งอันครับ แล้วก็หนึ่ง ที่นั่งรถไฟ โอเค ใส่กันเลย เอ้า โอ้ ใส่กันเลย ตรงนี้ทุบออกนะครับ ให้มันเป็นท่าขวางแบบนี้ครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม จากนั้นใส่เข้าไปเลย แล้วก็ปิดครับคุณผู้ชม อย่างนี้ครับคุณผู้ชม โอเค เรามาถึงเรื่องหน้าข้างหน้ากันอีกนิดนึงครับคุณผู้ชม จะเสร็จแล้ว ข้างหน้าเราก็ใส่บล็อกเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่เนี่ยครับ อันนี้ครับ เนี่ยใส่เข้าไปจนเต็มเลย โอเคแล้วกดครับ แล้วก็ใส่ใหม่ จนไปจนเต็มเลยครับคุณผู้ชม กดรัวๆ โอเคครับคุณผู้ชม ใส่ไปจนเต็ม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  โอเค เต็มแล้วนะ เลื่อนหน่อย อุ้ย โอเคครับคุณผู้ชม นี่มันก็จะได้เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชม แล้วมันก็คือเสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้ว ประมาณนี้ เอ้ย ยัง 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 ใส่ตรงนี้ โอเคครับคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วก็ใส่ป้ายบอกรหัสทะเบียนนะคุณผู้ชม ผมจะเอาเป็น เอา เราพิมพ์ภาษาอังกฤษทำไม ทะเบียนผมนะครับ อะไรอะ 1 2 3 4 แล้วกันนะ โอเค แล้วก็ผมอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ชอเอียง งอเชียง ใหม่ ไม่ ผมจะขอเขียนอย่างนี้แล้วกัน ผมขี้เกียจเขียน นี่ 1234 เชียงใหม่นะคุณผู้ชม โอเค เราลองขี่รถดู มันลำบากมากเลยนะครับคุณผู้ชม รถคันนี้ ยังไงเอ่ย ตอนใส่เกียร์ครับคุณผู้ชม นู่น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  เครื่องเร่งใช่ไหมครับคุณผู้ชม เครื่องเร่งใช่ไหม หากใส่เกียร์ก็ต้องหันไปข้างหลังครับ ใส่เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่ง แล้วก็เกียร์สอง สะเดย พาสกุโดน เกียร์สองละ เกียร์สาม โอ้โห โคตรลำบาก เนี่ย เกียร์ก็จะผันไปเรื่อย เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ด้วยดีกว่า โอเค ผันไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม โอเคนะคุณผู้ชม รถก็มีแค่นี้ครับคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำรถแข่งซิ่งๆอีกต่อไปแล้วอะไรก็จะมาอีกเยอะ โอเคนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ารถคันนี้ทำยังไง ไปดูคลิปเก่าครับ มีครับ แล้วถ้าอยากรู้ว่ารถคันนี้ทำไงครับ ดูคลิปนี้กดดูไหมครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดที่อะไร กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหัวไข่อย่าผวน ให้ผมด้วย โอเคนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ